ก็ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวเดียวนะครับพรุ่งนี้ ตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครดูก็จะรู้นะครับ เลขแปดนะครับ เด่นในรอบเวลาไหนนะครับ ปกครับ นี่ อันนี้พิเศษกับปก อันนี้พิกับปก อันนี้ก็เป็น วี ไอ พี นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เลขวินนะครับ ชุดวิน ชุดวิน ชุดใหญ่นะครับ <coughs> เจ็ดครับ แปดครับ สี่ หนึ่ง สอง หก นะครับ หกตัวด้วยกันนะครับ เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง และหกนะครับ สำหรับวินดูน่าจะมาไหม จะมากี่ รอบนะครับ สำหรับวินสามตัวนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ โชคดีทุกคนทุกท่าน นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้นนะครับนะ โชคดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ ก่อนที่จะนะครับเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมก็จะขอย้ำคำเตือนนะครับ ขอฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ นี้จะเข้าในเนื้อหาของคลิปว่านะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือรับชมเพื่อ ความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเลขมงคลเป็นเลขครูนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับ และที่สำคัญนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ห้ามเล่นการพนันเด็ดขาด นะครับผมเนาะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับคำว่ามงคลแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกัน มันเป็นเลขมงคลของฮานอยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เลขมงคลนะครับของ ฮานอยนะครับ ไม่ใช่ของไทยนะครับ เป็นของฮานอยนอกประเทศเวียดนามกันนะครับ เป็น ประจำของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับ หรือเป็นงวดที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ผ่านแล้ว สองร้อยยี่สิบสี่ ก็คือวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ ผมจะขออนุญาตเขียนผลก่อนนะครับผม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เก้าเก้า นะ สองหกสอง วันนี้ก็ยับเยินเลยนะครับก็มาตามเลขมงคลนะครับเป็นเลขมงคลเป็นเลขครูนะครับขอให้ทุกคนนะครับ ที่ เชื่อมั่นและศรัทธานะครับ เกิดความมงคลนะครับเฮงเฮงปังปัง อืมนะครับ ก็ มาดูกันนะครับรอบแรกนะครับสี่โมงนะครับพิกัดเวลาจริงๆจังๆเนี่ยก็คือรอบที่สามโมงไอ้สามรอบนะครับก็เป็นสามช่วงเวลานะครับห้าโมงหกโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับทีนี้ผมจะให้ดูรอบสี่โมงกันเลยนะครับรอบสี่โมงก็คือออกสองสี่หนึ่งนะครับ สองสี่หนึ่งเก้าเก้านะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเสียดายอะไร เสียดายไม่มีสี่หนึ่งนะครับก็มาในส่วนของเลขหนึ่งนะครับ และก็นูนี่นะครับไปเข้าเห็นไหมครับ ใครถามหา วินนะครับ ใครถามหาวินมาแล้วนะครับนี่แตกสามตัวครับสี่ สี่หนึ่งสอง สี่สองหนึ่งนะครับดูได้เลยนะครับนับไปแล้วหนึ่งรอบนะครับน้ำจะดูมากี่รอบสามตัวนะครับวินในนี้ทีนี้มาดู รอบห้าโมงนะครับผมให้หกกับสี่นะครับนี่เห็นไหมพี่หกกับสี่เห็นไหมครับก็ผลนะครับ อ่า สอง หกสองหนึ่งสองนะครับหกมาครับ เสียดายนะครับผมไม่มีหกสองนะครับแต่ก็มาพูดถึงสองตัวนี้มาตามเวลานี่พิเศษ นะครับตามเวลานี่ครับมาอีกแล้ว นะครับหกสองครับ นี่ครับหนึ่งสองนี่ครับเข้าอีกแล้ว อันนี้มาหนึ่ง นี่ครับ หกสองหกเรียบร้อยครับ เข้าหามเข้าหามยังแตกเลยครับสามตัวสองรอบแล้วนะครับสองรอบแล้วอ่ะทีนี้มาดู อ่ารอบหกโมงนะครับหกโมงผมให้ตัวเดียวเลขแปดครับตัวรองคือหกกับสี่นะครับก็สามหกแปดห้าศูนย์ นะครับแปดมานะครับหกมานะครับ ศูนย์มาเออนะครับนี่เป็นไง ให้สามตัวมาสองตัวครับและตัวเดียวก็มานะครับแปดหกครับ โจงครึ่มเลยเขาเรียกนะครับ ศูนย์ ถ้าใครจำได้นะครับมีทุกศูนย์ครับยกเว้นศูนย์ห้ากับศูนย์เก้านะครับ ออกศูนย์ห้านะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เสียดายเท่าไหร่เพราะมันเข้าศูนย์หกเอ้ยมันเข้าแปดหกนะครับแล้วก็เด้งตัวเด่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาเดียวตัวเดียวนะครับนี่แหละคนที่วัดใจก็จะแบบนี้ทีนี้มาดูรอบ วี ไอ พี นะครับผมให้ไปอยู่ที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับนี่เห็นไหม นี่ขีดไว้ก่อนเลยเข้านะครับศูนย์ครับ นะครับศูนย์อะไรครับศูนย์สองครับไม่ต้องกลับ เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยอืมสามหนึ่งหนึ่งไม่มีนะครับสามหกแปดไม่มีนะครับ ถ้านำมาวินตัวนี้นะครับนำมาวินตัวนี้นี่ชุดวินเนี่ยชุดวินสามตัวก็มาสองรอบด้วยกันนะครับรอบแรกนี่สองสี่หนึ่งนะครับรอบที่สอง สองหกสองนะครับ นี่เมื่อวานมารอบหนึ่ง นะครับอันนี้มาสองรอบ เนาะก็โอเคนะครับผมมาดูกันต่อของวันที่ วันที่วันที่วันที่ ยี่สิบหกนะครับผม ไม่ใช่เลขมงคลของไทยนะครับของฮานอยนะครับ ก็ใครนะครับอยากสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นลงโฆษณาหรือติดต่อธุรกิจทางช่องเรานะครับอืม งวดที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ รอดูนะจะต่อไหมจะไหลต่องวดที่สองร้อยยี่สิบห้าไหมนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่าวันที่ยี่สิบหก อ่ามาดูในส่วนของตัวเด่นนะครับมาดูตัวเด่นนะครับ <coughs> ตัวแรกนะครับ สอง ศูนย์ สี่ แปด ครับ ทีนี้มาดูประกบคู่นะครับ <coughs> สองสี่ นะครับ สองเก้า สองหก อืม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์หก สี่หก สี่เก้านะครับ สี่หก สี่เจ็ด เดี๋ยวจะลืมตัวนี้ไป แปดสี่นะครับ แปดหก แปดเก้า นะครับ สี่นี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ มีอยู่หกคู่เลย สี่ แรงจัดนะครับ สี่ แรงจัด สำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็เหมือนวันนี้แหละครับ ให้ทุกศูนย์ ยกเว้นศูนย์ห้าออกศูนย์ห้าในรอบนั้นเฉยเลยนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับ นำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลอย่าไปคิดอะไรมากนะครับนะ ผมบอกแล้วนะครับผมว่าให้นำไปใช้ให้เกิดความมงคล ถ้าใครมงคลก็พิมพ์ให้กำลังใจกันนะครับ ใครนะครับอยากจะสนับสนุน support นะครับ ก็กดสมัคร สมาชิกนะครับกับทางช่องเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็ แค่เพียงนะครับดูแบบไม่ข้ามนะครับเนาะก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านกันเลย นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กันนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัววินจะเข้าหรือเปล่าตอนนี้วินที่ผมให้นะครับ มาอยู่สองวันแล้วนะครับ เข้ามาสองวันแล้วนะสำหรับบินบินสามตัวเนี่ยนะครับ มันมันไม่เข้าตัวที่ผมประกบนะครับ แต่มันไปเข้าตัววินทั้งหมดเลย ทั้งสองวันเลยนะครับ <coughs> หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเจ็ด แล้วก็ นะครับ หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งแปดเก้า นะครับ อืม เวทตามถ้าเวลาตัวเด่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เด่นสุดพรุ่งนี้ก็จะเป็นเลขสองนะครับ ปกนะครับ อันนี้ปก อันนี้พิบวกปกนะครับ อันนี้ วี ไอ พี นะครับ รอบหนึ่งทุ่มนะครับผมนะ ก็ตัววินนะครับ มาดูตัววิน หกตัวเนาะ ตามที่ผมก็ให้ หนึ่ง สอง แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะครับสำหรับ เลขที่วินที่ได้กันมานี่ สามตัวนี้นะครับ เนี่ยจะมากี่รอบนะครับตัวตอนนี้ลุ้นเลขวินมากนะครับผมเป็นเลขกลุ่มกลุ่มเลขที่มงคลนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จลงที่เรียบร้อยนะครับย้ำนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลเท่านั้นผมไม่สนับสนุนห้ามเล่นการพนันทุกประเภทนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับจากคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ